สวัสดีครับผมบ่าวสกลคนกะละมะนะครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมายามเบ็ดคือเก่าครับผมใส่เบ็ดไว้สะมองเก่านี่แหละครับผม ข้างหลังครับผม มื้อนี้ใส่ไว้3คันนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีแต้มบ่มีแต้มนะครับผม ใส่มองเก่าครับผมมาบ่าวสกลมื้อนั้นได้ปลาไหลตัวหนึงกับปลาดุกตัวหนึงนะ บ่าวสกลบ่คิดว่ามันสิมีปลาไหลแค่ตัวเดียวนะครับผมก็เลยลองมาใส่ซ้ำเบิ่งนะครับ ว่าสิมีแต้มบ่นะครับผม เดี๋ยวตามบ่าวสกลไปเบิ่งครับผมสระข้างหลังนะครับผม สระหนองเก่าที่บ่าวสกลใส่ไว้นะครับผม ครับตามบ่าวสกลไปยามเบ็ดครับผม ใส่เบ็ดไว้3คันคือเก่าครับผมมื้อนี้ มื้อนั่นได้ปลาไหลตัวหนึ่งกับปลาดุกตัวหนึ่งครับผมมื้อนี้บ่าวสกลมาแก้มือครับ โอ้ น้ำกระเพื่อมท่านพี่น้อง ปลาข้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้อย่าหลุดเด้อ เห็นแล้วครับผมปลาข้อ โอ้ปลาข้อกินปลาข้อบ่นี่ โอ้ย เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นบ่พี่น้องคุณ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ปลาข้อติดเบ็ดปลาไหลบ่าวสกลครับผม นี่ สงสัยมีปลาข้อน้อยมากินมันหล่นมากิน มันจะมากินปลาข้อน้อยบ่ครับนี่ สายเบ็ดบ่าวสกลครับผม เนี่ย แสดงว่าปลาข้อน้อยมากินเบ็ดเพื่อนเดี๋ยวสิมากินปลาข้อน้อยอีกเทื่อนึงนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวสกลเอาขึ้นก็ได้ครับผม ย่านมันหลุดครับผม โอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ โอ้โอ้ อย่าหลุดเด้อ โอ้โอ้ โอ้ มันหมานแล้วครับผม ป๊าดเกือบหลุดพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ใครได้ติดขอบ สองขอบปาก ติดเลือกเตือบครับผม นี่ มันหมานอีกแล้วครับผมมือนี้ เมื่อวานแฮมันคือบ่ได้ นี่ โอ้ติดสองครับผมพี่น้อง โอ้ สุดยอดอหลี เพื่อนนะ เอา โอ้ผมหากับพ่อเด้อพี่น้องนี่ โอ้ ติดภาพสองครับผม เบ็ดอันเดียวติดปลาข้อสองตัว ว่าเป็นตังหืดแถวบัดนี้ โอ้ แสดงว่าปลาข้อน้อยมากินก่อนครับนี่ นี่ครับ นี่เบ็ดทะลุเลย เนี่ย สายเบ็ดก็อยู่ในปากปลาข้อน้อยนี่แต่ว่ามันมาทะลุหม่องท้องนี่ครับผม มาทะลุหม่องท้องอันปลาข้อน้อย เกล็ดออกเบิดครับผมนี่ แสดงว่าปลาข้อตัวนี้เพิ่นมากินปลาข้อน้อยครับผม บัดนี้เพิ่นสิคายออก สิคายปลาข้อน้อยออกเบ็ดตัวนี้ก็เลยเกาะนะครับผม เนี่ย ปลาข้อน้อยตัวนี้บ่มีเกล็ดแล้วนะครับผม โอ้ มันหมานครับผม เดี๋ยวไปยามอีกสองหลังครับผมไปครับผมไปยามอีกสองหลังครับผม ใส่ไว้สามอันครับผม ใส่ไว้หม่องหูปลาไหลหม่องเก่านั่นแหละครับ มือนั่นหม่องหูปลาไหลใหญ่เห็นได้ปลาดุกครับผม บ่าวสกลคิดว่ามันจะมีปลาไหลก็เลย ปลาไหลเหลืออยู่ก็เลยมาใส่ซ้ำครับ มาเบิ่งว่าจะมีแต้มหรือสีฟ้าวครับผม แต่ว่าก็มาแล้วนะครับผมปลาข้อใหญ่แต้มหนึ่งแล้วครับผม ถือว่าบ่พลาดครับผม ถือว่าบ่เสียเที่ยวแล้วครับ โอ้ บ่มีปลาไหลบ่พี่น้องคือสายคือเก่าเลยบัดนี้ นี่ บ่าวสกลมาใส่ซ้ำเห็นมันไอ้ขวัด เป็นไข่ขึ้นมานะครับผมหมองนี้ นี่ โอ้ หรือว่าบ่มีโตบ่พี่น้อง สงสัยบ่มีโตครับผม เหยื่อยังคือเก่านะครับ เดี๋ยวบ่าวสกลก็ที่ใส่ทิมไว้คือเก่านะครับ เผื่อมันมีแล้วมันแบบ มันบ่อยากกินนะครับ ใส่ทิมไว้ก่อนนะครับหมูเก็บเมื่อ โอ้ หลังนี้ฟ้าวพี่น้อง เบื้องหลังต่อไปครับผม อีกอันหนึงครับผม ใส่ไว้สามอัน โอ้ยหลังนี้ก็ยันฟ้าวอยู่ครับพี่น้อง สายย่อนย่อน บ่ตึงบ่ติงบ่หนึ่งหยัง โอ้ย เรียงว่าบ่มีโตครับฮู้นี่ ฮู้นี่ เดี๋ยวย้ายลงมาใส่ข้างล่างดีครับ ใส่ไว้ข้างคอนเผื่อมันมาลี่อยู่ข้างคอน โม เรียกว่าได้ปลาข้อตัวเดียวครับผม ถือว่าบ่ฟ้าวครับผม มันมานคือเก่าครับผมมื้อนี้ ครับผมสรุปผลงานมื้อนี้นะครับผม ใส่เบ็ด3คันครับผมถือว่าบ่พลาดครับผมถือว่าประสบความสำเร็จคือเก่านะครับผม ได้ปลาข้อ แพ็คคู่ครับผม ปลาข้อใหญ่กินปลาข้อน้อยนะครับผม ถือว่ามันหมานครับผมคลิปนี้ ปลาข้อตัวใหญ่เติบครับผม เพิ่นมากินปลาข้อน้อยนะครับ ไปครับผมออกเมื่อครับวันนี้ ไปครับ สิแวะตัดต้นกล้วยจะข้าวครับผมก่อนเมื่อ นี่ครับผม มันหมานมันหมานครับผม แล้วเศร้าอยู่แล้วครับมือนี้ พอได้ต้มครับผม ถือว่า บ่รอดครับเว้ย ถือว่ารอดนะครับมือนี้ ไปครับผม
มันจังนั่นมันจัง มันจะมีบ่นั่น เฮ็ดเฮือน มันหยอก
ต้มปลาก็สุกแล้วครับผมนี่ ว่าแซ่บๆครับผม เอาหัวไปกินเอาตัวมันไว้ให้เด็กน้อยครับผม ผู้ใหญ่กินแต่หัว ไปครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับผม หอมๆไป ต้มปลาฮ้อนๆครับผมนี่แหละสองเมนูแล้วครับมื้อนี้ ต้มปลาฮ้อนๆแกงเหล้าใส่ผักหวาน ใส่ปลาข้อน้อยครับผม สองเมนูแซ่บๆน้องกันพี่น้องมื้อนี้มามามา อีสานบ้านเฮาครับผมหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตตามพื้นบ้านนี่แหละครับผม หาปูหาปลากินไป มีผักมีปูมีปลาก็อยู่ได้แหละครับผม บ่เดือดร้อนปานใดมีข้าวให้กินอยู่ในเล้า
เอาเช็ดใส่เสื้อนะไอ้
มากินน้ำกันครับผม
บายบัด
บ่มีก้างมีหยัง
นี่ครับผมต้มปลาแซ่บๆครับผม โอ้ ว่าจะกินฮ้อนๆสิ
ว่าสิกินเย็นๆนะเนาะ ว่าสิกินร้อนๆคือเย็นไว้แต่ ก็จะกินอย่างเดียว
ลูกโดดลูกโดด โอ้ฮ้อนเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
บอกให้พ่อมันอึดหลายอีกที